สุดยอดนะครับอีจึกยิงกุ้งครับ ผลงานครับ นี่ครับ กุ้งเครฟิชกุ้งก้ามแดงนะฮะ สามถุงกระเจียวนะครับ ได้กันทุกคนครับ หมันหมานครับ แจ๋ว เอาเนื้อมันออกมาครับ ดูเนื้อมันครับ ใหญ่มากครับ เนื้อมัน นี่ ออกมาแล้วครับโอ้โหดูเนื้อมันครับพี่น้อง เต็มเต็มคำให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูหน่อยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคุณเกม สวัสดีครับ อยู่กับผมเอกไดวิ่งครับ วันนี้พาพี่น้องมา test ฉมวกยิงกุ้งนะ วันนี้เราจะมายิงกุ้งกันนะครับ อ่านี่นะฉมวกของเรา มาหากุ้งก้ามแดงที่อ่างเก็บน้ำ อ่าดอนอาราง เอ้ยไม่ใช่ อ่างเก็บน้ำหนองกี่เออไม่ใช่ อ่างเก็บน้ำห้วยยางอ่าที่ดอนอารางจังอำเภอหนองกี่ครับ อันนี้จะเป็นเงี้ยงเดียวมี มีเงี้ยงด้วยลูกดอกเงี้ยงเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนี้จะเป็น สามเงี้ยงแบบนี้นะครับ อืม ความยาวของปืนก็ ประมาณแขนผม ศอกหนึ่ง ห้าสิบเซน ตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเทสยิงกุ้งกันคอยติดตามรับชมกันอ่ะวันนี้ก็มากับนี่ครับ
วาวสองมือประวัติสองมือ
ช่างเกม ช่างต้อม นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมคลิปให้กำลังใจกันครับ ว่าวันนี้เราจะได้กุ้งไหมอ่าแล้วก็ไปติดตามดูกันว่ากุ้งมันอยู่แบบไหน กุ้งก้ามแดง กุ้งเครฟิช แก้วแน่นอนโอเคนะนี่คืออีจึกคำว่าอีจึก มันดียังไง ให้ช่างต้อมทำให้ดูนะฮะ ป้าดตัวรัวมัน เอ็ม สิบหก มันเนี่ย <laughs> แก้ว ลงมาที่แรกก็เจอแล้วครับ กุ้งครับ จัดไปพี่น้อง ตัวสวยครับ เออกุ้งกุ้งใหญ่ท่อ เอาไหม
มันดีดเข้าไปได้ดีละคือบอกออกว่าไป
ไหนดูดิ
ออกเลยว่ะ
กูไม่ออกไปแล้วบ่
โอ้ยออกแล้ว
ออกไปแล้ว จับเอาตัวนี้ เดี๋ยว ว้าตัวนี้ตัวยังใหญ่เลยครับพี่น้อง ดูกล้ามมันฮะ โอ้กล้ามแดงครับกุ้งกล้ามแดงนี่ครับตัวใหญ่มากตัวนี้ แจ๋วสุดยอดครับ
ตรงนี้จะเป็นโนนอยู่กลางน้ำต้องหาโนน ใส่กระชัง ไปครับ ลมก็แรงแรงวันนี้ สูดไป นะครับ นี่ครับได้เยอะแล้วมั้ง เดี๋ยว ดูผลงานบ่าวต้อมนะครับผลงานอีจึกนะฮะ จึกสองกระบอกอันนี้อีจึกแบบสามเงี้ยงของบ่าวต้อมนี่จะเป็นอีจึก ลูกเดียวนะฮะดูผลงานนะครับบ่าวต้อมครับ ไหนยกขึ้นเนอะ ยกขึ้นไหนวะ ว้าว เกือบเต็มถุงกระเจียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลูกเมียเราต้องได้กินกุ้ง แก้วครับ เต็มถุงเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตัวกุ้งมันอยู่บนฝั่งแล้วกันนะครับข้างบนมีตัวเล็กตัวน้อยผสมกันไปครับ กุ้งอันนี้มันจะเป็นกุ้งไงเขาเรียกอะไรนะกุ้ง เอ่อเอเลี่ยนสปีชีส์นะ บ้านเรามันไม่มีนะครับนอกจากเขาเอามาเลี้ยงแล้วเขาเอามาปล่อยนะแล้วมันก็จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์มันก็เต็มไปนะครับไข่เคยอะไรเต็มไปหมดนะขยายพันธุ์เร็วมากครับกุ้งเนี่ยยิงเอาไปกินให้หมดนะครับ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับกุ้งไข่กุ้งเคยเนี่ย <laughs> จัดไปดูครับบ่าวเกมมาดูแล้ว เออดูบ่าวเกมดูบ่าวเกมเฮ้ยคือยิงกันน้อยแท้บ่าวเกม <laughs> ก็ได้กันเต็มถุงอ่ะ ก็ได้อยู่นะครับประมาณโลสองโลนี่แหละ
ใช้ยกจอก
ได้ประมาณสองสามโลนี่แหละ
ไม่ฝากกันเลย
นะ คือว่ายิงให้เต็มไปนี่แหละ ที่สูงเลย สามคนก็ได้เต็มถุงอยู่
เป็นแหละ โอ้เก็บมันนี่เลย
<laughs> ไปกลับบ้านนู่นแหละลอยไปหาเสาไฟสูงๆนู่นแหละแถวๆนู่นแหละรถเราจอดอยู่ปากห้วยนู่นนะครับ ลอยไป เราลอยมาข้างหลังอ่างนะ ดำลงไปแล้วดำไหลไปเรื่อยๆถ้าเจอโนนมันอาจจะเจอตัวถ้านี้โล่งๆอ่ะไม่เจอตัวหรอก ดำกุ้งก้ามแดงครั้งแรกครับเป็นไงครับ
สุดยอดครับหมันอีกแล้ว
<laughs> มาแล้วครับขึ้นน้ำกันแล้วนะฮะอ่า เกมเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
ไง
<laughs>
หมานหมาน
สุดยอดนะครับอีกจึกยิงกุ้งครับผลงานครับนี่ครับ
ของก็ดีจริง
กุ้งเครฟิชกุ้งก้ามแดงนะฮะ สามถุงกระเจียวนะครับ ได้กันทุกคนครับ หมันๆครับ แก้ว
นี่นะครับอ่าตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับกับแก้มของเราครับ กระมังนึงนะฮะไม่ใช่กระมังน้อยนะครับเก็บยกให้ดูหน่อยครับ
ใหญ่
นี่นะฮะ เต็มกระมังนะครับ ต้มนะครับต้มแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ เป็นไงมากินอยู่นี่ให้ เอฟ ซี ดูปลาไหล
อืมคนน้อยออก
โอ้โหดูกล้ามมันครับกล้ามบักใหญ่เป็นไง แซ่บวะ อืม
อืม
มาครับพี่น้องอันนี้ไปหามาแล้ว เวลาของความสุขก็มาถึงนะครับ มากินกุ้งกันนะครับดูทั้งเกมแกะกุ้งนะฮะ ต้องแกะหันหันอันนี้มันขึ้นแล้วก็หักนี่ออกปึ๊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 กแล้วก็ดึงกาบมันออกเออ อ่าวิธีทำแบบนั้นหักหักหักออกแค่นั้นแหละ
อะไร
หักให้มันสุดดิ
เสียบเสียบ
เออแล้วก็ เอาเนื้อมันออกมาครับดูเนื้อมันครับ ใหญ่มากครับเนื้อมัน นี่
อืม
ออกมาแล้วครับโอ้โหดูเนื้อมันครับพี่น้อง โอ้ยยังค่ะลูก โอ้โหแก่นบักใหญ่เลย แก้ว อ่าดูครับเนื้อมันเต็มเต็มคำให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูหน่อยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ไม่พัด
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมเกม
แสดงว่ามันต้มมันหาย หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ มาเด้อมาเนี่ยขออนุญาตกินกุ้งกันนะครับลองทำกันดูนะครับกุ้งเนี่ยเอาไปต้มนะไม่ต้องต้มนานนะครับแต่ถ้าเอาไปย่างก็ย่างแบบจี่อ่ะคำว่าจี่ก็คือเปิดไฟแรงๆเอาก่อไฟแรงๆแล้วก็เอาใส่ไฟให้มันแค่เปลี่ยนสีก็ออกนะครับแต่เอาไปย่างนานๆเดี๋ยว เนื้อมันจะเหี่ยวนะครับเหมือนต้มเหมือนกันต้มแล้วก็ต้มแป๊บเดียว เนื้อมันจะ เด้งเต็ม สุดยอดมากครับหามาแล้วก็มากินให้ดูแล้วจัดไปครับพี่น้องแก้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้หยังวะมึงก็ยิ้มบ่หัววะ
<laughs>